สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางครบ 3 ตัวบนของอาจารย์คนเพชร งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นมาไม่ครบนะครับ ขาดเลข 4 ไปทุกท่าน มี 0 กับ 1 งวดใหม่อาจารย์ปรับสูตรนะครับ เพิ่มเป็นเลขเด่น 7 ตัวนะครับ งวดใหม่คำนวณได้ 0 2 3 4 5 6 7 ทุกท่าน 0 2 3 4 5 6 7 คำนวณเลขดับของอาจารย์ได้ 198 นะครับ ตามนี้ทุกท่าน ใบนี้แนวทางครบ 3 ตัวบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางทดลองสูตร 10 บนนะครับ เลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 4 นะครับ 4 เข้าหลัก 10 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 4 5 7 ทุกท่าน 4 5 7 ดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้เด่นไปที่เลข 7 นะครับ ต่อมาใบนี้จะเป็นแนวทางหน่วยบนทุกท่าน หน่วยบนแบบ 5 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 1 นะครับ มีเลข 1 งวดใหม่คำนวณได้ 4 5 6 7 8 นะครับ 4 5 6 7 8 ถัดมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์คนเพชรใบนี้เป็นแนวทางหน่วยบนแบบ 3 ตัวทุกท่าน งวดที่ผ่านมามีเลข 1 นะครับ มีเลข 1 งวดใหม่ได้ 2 3 4 2 3 4 ดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้เด่นไปที่เลข 2 กับเลข 3 ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านเป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหน นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้ง ต่อมาจะเป็นแนวทางวัดใจบนเลขติดบน เลขเด่น 4 ตัวสูตรที่ 1 ของแอดบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 0 เข้าหลักร้อยนะครับหวยออก 041 งวดใหม่คำนวณได้ 9012 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ ใบนี้สูตร 1 มาด้วยกันก็จะเป็นสูตร2นะครับเลขวัดใจ เลขติดบนของอาจารย์สูตร2งวดก่อนหลุดนะครับ คำนวณได้6 7 8 9ไม่มี0 4 1งวดใหม่คำนวณได้1 2 3 4ทุกท่าน1 2 3 4ตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่น3ตัว งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์สูตรนี้หลุดทุกท่าน คำนวณได้789นะครับหวยออก046ก็ขอไป04146ทางเดินเลข9งวดหลังสุดหลุดไป1ทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ครับ 16/8/2567 เด่น บนล่างแบบ3ตัวของอาจารย์ได้4 5 6นะครับงวดใหม่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อย เด่นหลักร้อยของอาจารย์งวดก่อนมีเลข0ทุกท่าน เข้านะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างครับคำนวณได้0 1 2 3 6 7 8 9ทุกท่านสูตรหลักร้อย ต่อมาก็จะเป็นสูตรเด่น สนบนนะครับ3สูตรทุกท่านมีสูตร1สูตร2แล้วก็สูตร4สูตร1ของอาจารย์งวดที่ผ่านมา คือใบฝั่งทางขวานะครับผม เอาแนวทางของอาจารย์จัดทำมาให้ส่งต่อคุณผู้ชมเลยนะครับ สูตร1ของอาจารย์มีเลข4ทุกท่านเข้าหลัก10งวดใหม่คือใบฝั่งทางซ้ายนะครับคำนวณได้0 5 6 8 9ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นสูตร2สูตร2ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข4นะครับเข้า10งวดใหม่ใบฝั่งทางซ้าย คำนวณได้0 1 6 8 9ทุกท่าน0 1 6 8 9ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตร4สูตร4ของอาจารย์ก็มีเลข4นะครับที่เข้าหลัก10งวดใหม่คำนวณได้0 1 5 6 8 9ทุกท่าน0 1 5 6 8 9ตามนี้ครับอาจารย์จัดทำรูปแบบนี้มาผมก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมเลยครับ มาต่อกันที่แนวทางฟาดบนของแอดนานาทุกท่าน งวดที่ผ่านมาอาจารย์ฟาด0 0ก็มานะครับเข้าตำแหน่งหลักร้อยหวยออก0 4 1 4 6ข้อมูลชุดฟาดบนของอาจารย์3งวด หลังสุด หลุดไป1เข้า2นะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์ฟาด5ทุกท่านฟาด5 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับมาลุ้นกัน5จะมาไหม มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายชุดเด่น0ก็มี014นะครับที่เข้าตัวกลับ งวดใหม่ชุดที่เด่น5ทุกท่านใบฝั่งทางขวานะครับ ตามนี้ทุกท่าน แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นเอา แนวทางฟาดบนของแอดนานา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น110หน่วยเลขเด่น3ตัวของแอดยอดเฮง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข0นะครับที่เข้าคำนวณได้079สถิติ5งวดหลังสุดเข้า4หลุด1นะครับ งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้180ทุกท่าน180ตามนี้ครับ วันศุกร์ที่16สิงหาคม2567เด่น110หน่วยของอาจารย์คำนวณได้180ในทางของแอดยอดเฮง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น10หน่วยบน1ตัว ของแอดลุงศรีสป งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์นั้นได้เลข1ทุกท่าน1ก็เข้าหลักหน่วย งวดใหม่ได้เลข0นะครับได้เลข0ตามนี้ครับสูตรคำนวณเด่น10หน่วยบน1ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสนบน ของแอดคุณพิพรผมได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยนะครับใบฝั่งทางซ้าย สนบนของอาจารย์มี1กับ4นะครับแถมหลักร้อยมาด้วยเลข0งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านอาจารย์คำนวณได้1 3 4 6 7 8ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยบน3ตัวคู่คี่ แนวทางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ใบฝั่งทางซ้ายมีเลข4เข้าหลัก10งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาได้791นะครับ791ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสอนบน4ตัวเรียงนะครับ เป็นข้อมูล2สูตรของอาจารย์จับมัดรวมกัน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี41นะครับตรงนี้ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน จัดไปครับสอนบน4ตัวเรียงของอาจารย์สูตรก็ได้4 5 6 7กับ2 3 4 5ตัวชนได้4กับ5นะครับคู่ต่างมี6 7 2 3ทุกท่าน มัดรวมกันดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสอนบนตรงๆของแอดกัปตัน สูตรของอาจารย์จะมีอยู่ 2 สูตรนะครับ มัดรวมกันได้แนวทางทั้งหมด 9 ชุด งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นมาตัวกลับทุกท่านมี 14 งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16 สิงหา 67 สูตรของอาจารย์มัดรวมกันแล้วได้ตัวชน 2 ตัวนะครับ ก็คือ 4 กับ 9 เลขชุดก็จะมี 94 99 90 44 49 40 54 58 แล้วก็ 50 ตามลำดับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัวของแอดฝน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ได้ 1 2 3 5 ทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางเด่น 10 ล่าง เด่น 10 ล่างของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ ไม่มีเลข 4 ทุกท่าน หลุดไป งวดใหม่ได้ 901 2457 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่าง หน่วยล่างของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มีเลข 6 ไว้ออก 46 งวดใหม่ได้ 901236 นะครับ 901236 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 ล่างพื้นหลังสีขาวเลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ คำนวณได้ 137 งวดใหม่อยู่ด้านล่างทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 026 นะครับ 026 ตามนี้ทุกท่าน ข้อมูลสูตรคำนวณของแอดฝน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างเลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์นั้นมา 2 ตัวเลยนะครับ มี 4 กับ 6 แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรนี้ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 890 นะครับ 890 แนวทางหน่วยล่างแบบ 3 ตัว 16/8 2567 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ